คุณผู้ชมเคยได้ยินใช่ไหมฮะว่า everything is content ทุกอย่างคือคอนเทนต์ท่านผู้ชมถ้าผมยกตัวอย่างสถิตินะ
จริง ใช่
ข้อมูลปี
ค่ะ ค่ะ
67 อุตสาหกรรมดิจิทัลคอนเทนต์ไทยมูลค่าเนี่ย ใหญ่โตมากนะฮะคือโตขึ้นเนี่ย14%หรือประมาณ
อืม ค่ะ
50,609 ล้านบาท ถ้าเทียบกับปีก่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้นทางดีป้าเองหรือว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเขาก็ร่วมมือกับเครือข่ายภาคีครับ จัดกิจกรรม Digital Content Contest and Award นะครับภายใต้โครงการนี้ฮะ ดีป้าไทย Digital Content Go Global นะฮะหรือว่าการประกวดจัดแสดงผลงานของนักพัฒนาดิจิทัลคอนเทนต์ไทย 3 สาขาครับท่านผู้ชมเอาหลักๆเลยนะ
อืม ค่ะ
มีเกมแอนิเมชันและ
อืม
character ด้วยนะครับ งานเนี่ยจัดมาตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะ เพราะว่าทางดีป้าเนี่ยเขาเห็นถึงศักยภาพของนักพัฒนาคนไทยดูเกมไทยฮะสนุกนะฮะก็เลยจัดการประกวดกันขึ้นมา
ค่ะ
เป้าหมายของทางดีป้าเนี่ยเขาต้องการให้ผลงานของนักพัฒนาออกสู่ตลาดเชิงพาณิชย์ค้าขายได้จริงนะครับไม่น้อยกว่า 200 ผลงานครับแล้วก็จะได้เป็นแรงบันดาลใจให้กับครีเอเตอร์คนอื่นๆด้วยนะฮะแนวคิดหลักเนี่ยคือไม่อยากให้ผลงานดีๆคนไทยฮะหยุดอยู่แค่ในประเทศไทย
ค่ะ
คืออยากให้โกอินเตอร์เลย
อืม
นะฮะพาไปสู่ตลาดโลกเดี๋ยวฟังเสียงของผู้บริหารดีป้ากันหน่อยฮะ
งานในครั้งนี้ก็มีวัตถุประสงค์จัดเพื่อแสดงศักยภาพของ ทั้งตั้งแต่น้องๆเยาวชนนะครับรวมไปถึงผู้ประกอบการนะครับ เพื่อให้สามารถต่อยอดไอเดียนะครับ แล้วก็แสดงถึงผลของการดำเนินโครงการที่ผ่านมานะครับ ในการบ่มเพาะให้มีศักยภาพในการเชิงธุรกิจนะครับ แล้วก็สามารถ matching กับทางฝั่งภาคธุรกิจทางเอกชนได้นะครับทำให้ ต้องการที่จะส่งเสริมการต่อยอดไปสู่การพัฒนาตัวอุตสาหกรรม digital content ต่อไปครับ
ถ้าเราดูผลงานของน้องๆ หรือบริษัทที่มาออกงานนะเราเห็นจุดเด่น ของคนไทยนะก็คือเรื่องความคิดสร้างสรรค์คนไทยเนี่ยนะครับ เราอยู่เบื้องหลังของผลงานนะครับ มากมายนะครับทั้งฝั่งเกมทั้งฝั่งแอนิเมชันนะครับ เราอยู่เบื้องหลังในฐานะการให้บริการแบบ outsource นะครับแต่วันนี้นะครับเราก้าวขึ้นมาอยู่ จากการที่เราอยู่เบื้องหลังวันนี้เราเริ่มก้าวเข้ามาสู่ แถวหน้านะครับ
นี่เป็นแค่หนึ่งโครงการดีๆของทางดีป้านะฮะหรือว่าสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นใครอยากจะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนดิจิทัลคอนเทนต์ไทยไปดูได้นะครับที่เว็บไซต์
ค่ะ อืม
www.depa.or.th นะฮะหรือว่าเพจ Facebook depa DEPA Thailand ได้เลยนะครับ